สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย มาพบกันตอนเย็นๆแล้วครับผม มาพบกันก็เอาเลขวิ่งมาฝากวันนี้ของแม่เล็กขายลอตเตอรี่อำเภอเพ็ญ <laughs> แม่เล็กบอกว่าเอ้ยได้อยู่ 50,000 ว่าซั่น งวดก่อนแกวิ่ง3กับ7นะแม่เล็กจับ07 07กับ03นะ แม่จับแม่นจังเลย ได้ 50,000แกบอกว่าได้ 50,000อ้าวผมเลยไปถามทำไมจับแม่นจังนะ เอา ได้มาก่อนหมู่จับว่าแม่นได้จังไดเว้ยเจ้าของเลขก่อนว่า <laughs> ขำแม่เล็กนะ แกเป็นเจ้าของตัวเลขจะจับไม่ถูกได้ยังไงแกว่า นะอ้าวมาตามงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะ6กับ9 6กับ9มันจะมาตัวไหนนะเรามาจับเลขลองดูนะฮะ งวดก่อน3กับ7นะวิ่ง3กับ7เดี๋ยวเขียนตัวเลขก่อนนะ025873 73วิ่งงวดก่อนในวิ่ง3กับ7นะ ปู่เยี่ยมมาจับรหัส369มาเข้าที่เลข7นี่ เข้าตัวนี้นะ เข้าที่เลข7นะงวดก่อน7ตัวนี้เข้า วันนี้วิ่ง6กับ9นะ เนอะ6กับ9 6กับ9นะงวดนี้งวดไหนละงวดนี้0879 0799 0879 07กับ99งวดวันที่16นี่นะวิ่ง6กับ9นะมันเข้ารหัส369นะ เข้ายังไงมาดูกันนะ3 3กับ7นะ3 3 3เดี๋ยวจับรหัสลองดู3 5 7เขียนใส่กันเลย3กับ4 5 6 7เข้ากี่ตัว8ก็8 9 0 1 7ก็8 9 0 1นี่นะสูตรจับรหัสนะฮะ3 6 3นี่จับมาที่3 6 6แล้วก็เดินไปที่9ก็เป็น39นะฮะ7ก็เดินมาที่70 70 03เป็น73 ในงวดที่แล้วจับรหัส369จะต้องจับแบบนี้นะ เข้าที่770 07เข้าตัวกลับนะ เข้าอยู่ตัวนี้ จับรหัสเข้าตัวนี้นะ70 76 70นี่นะนี่นะ มาจับงวดนี้กันเลย วิ่ง6กับ9นะเขียน6ไว้ตรงนี้ นี่นะ6ต่อไป9ขีดปืด ขีดปืด6 7 8 9 0 9 0 1 2 3จับ69นะตัวแรก69แล้วก็62 92 62ต่อไป9มาที่2นะเป็น92 2กับไปที่5นะ92กับ95มีแค่4หางนะเอ้ามองไม่เห็นนี่ อธิบายใหม่เมื่อกี้ว่า ปิดมองไม่เห็นนะ69นะจับมาที่69ได้ที่69แล้วก็9ต่อไปจะเป็น2นะนี่9มา2ก็เป็น69กับ62 92 9มาที่2ไปที่95นะ92กับ95ไม่มีเลขอยู่ในนี้ไม่เป็นไรนะ92 95นี่มันก็จะได้แค่ เลข4ตัว กลับเองนะเลขน้อยชุด เราจะกลับรหัสเป็น9229ก็ได้นะนี่กลับได้นะเหมือนงวดเนี้ย70นี่ เวลามันออกบนจริงๆมันออก07นี่ มันเป็นตัวกลับนะ ถ้าตัวกลับก็63 93 07แล้วก็37เข้าจริงๆมาเข้าที่07นะฮะ เข้าตัว07ตัวนี้ก็ต้องกลับนะ69ก็เป็นต้อง96 62ก็26 92ก็29 95ก็59นะ กลับเองนะแล้วก็เลขของแม่เล็กก็บางทีเข้าบนบางทีเข้าล่างนะ บนล่างได้นะครับผม ใครชอบตัวไหนเลขแม่เล็กนะ เข้าบนล่างนะชุดนี้เข้าบนล่างนะบนล่าง แต่ว่ามันเข้าบนนะ ในชุด07นะครับผม จะมาบนหรือมาล่างครับ69 62 92 95กลับเป็น96 26 29 59นะ กลับไปสัก4ชุดก็ได้8ชุด ตัดไหมดับไหมนะ ล่างดับเอาไม่อยู่นะแต่ว่าชุดบนพอดับได้ เรามาดูชุดดับ เลขชุดคู่ดับ9นี่ชุดคู่ดับนะ96ดับนะ92ดับ26ไม่ดับ59ไม่ดับอ้าว ตัวดับเดี๋ยวจะขีดตัวดับออกนะ96 96นี่96นี่ดับนี่92นี่ดับนี่เข้าคู่กันดับ จะเอาอยู่ไหมนะ96 92ดับไปแล้ว62 62ไม่มีนะไม่ดับนะ62 59ไม่ดับนะฮะ เหลืออยู่แค่4คู่นะครับผม62 95ถ้าอย่างนี้ หลายคนก็คงชอบ9559แล้วฮะ59 95 26 62อ่ะ แล้วแต่คนจะชอบกันนะ ไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่นนะ ไปหยิบลอตเตอรี่กันแล้วกันนะครับผม หยิบลอตเตอรี่กันแล้วกันอาจจะปิดช่องนี้ไว้ ให้เห็นตั้งแต่ งวดที่จะออกนะ6996ดับไปแล้วนะฮะ6996 9229ดับไปแล้ว เหลือ6295 2659นะ เหลือ4ชุดนะ วงทั้งหมดละ ถ้ามาก็มาประมาณนี้นะถ้าใครชอบที่วิ่ง9ก็9559หรอครับผม ใครชอบ6226ก็แล้วแต่นะ อ่ะไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันลองดูนะเผื่อได้รางวัลล่าง รางวัลอื่นๆอีกก็จะตามมาเองนะ รางวัลที่หนึ่งออกได้เหมือนกันนะบน นะครับในสูตรที่มีชื่อว่าเลขวิ่งแม่เล็กมาแล้วนะ แม่เล็กนี่ได้ทุกงวดนะครับผม งวดที่แล้วก็ได้เยอะ 5-6 หมื่นแค่ว่า <laughs> พอได้ซื้อขนมนะ5-6 หมื่นนี่ เก่งเก่งเก่ง เข้าแล้วนะงวดก่อนก็เข้านะ งวดก่อนวิ่ง3กับ7ก็เข้า สำคัญว่าจับถูกหรือไม่นะปู่เยี่ยมก็พยายามเอาเลขรหัสมาจับนะ รหัส369มาจับดู จับทีก็ให้มันเข้าจับทีก็ให้มันเข้าไปทำนองนั้นนะฮะ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดี คลิปแม่เล็กก็10 นาทีหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับผมFC ก็ต้องคำนวณเป็น ทันแอดเหมือนกันนะ คำนวณให้เก่งกว่าแอดยิ่งดี ถ้าคำนวณไม่เป็นก็สงสัยอยู่นั่นแหละมันจะจริงไหมว่า <laughs> แต่ถ้าคำนวณเป็นไม่แน่นะเอ้ย พูดเข้าท่า พูดไม่เข้าท่า สูตรนี้เข้าท่า สูตรนี้ไม่เข้าท่ารู้หมดแหละ ถ้าคนเป็น เลขนะ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมมืดพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว